สวัสดีครับ ที่นี่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เราอยู่กับน้องแมวสกอตติชเห็นไหมน่ารักไหมครับ นี่นะเราจะมาให้ดูว่าถ้าน้องแมวเข้ามาใช้บริการที่ร้านอาบน้ำตัดขนนะครับ จะได้รับบริการอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเราก็จะมาสำรวจนะครับว่าน้องเป็นยังไงบ้างสภาพขน นะครับก็จะมีขนหลุดร่วงนะครับเดี๋ยวเราจะแปรงขนให้การแปรงขนบ่อยๆก็จะเป็นการกระตุ้นการผลัดขนนะครับดึงเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวน้องนะครับ เป็นการกระตุ้นการผลัดขนนะครับนี่นะฮะขนมันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายเข้าไปในบ้านในรถนะครับ การแปรงขนให้น้องบ่อยๆก็จะทำให้ขนที่พร้อมจะหลุดร่วงออกจากตัวน้องเนี่ยนะครับหลุดออกไปก่อนที่มันจะฟุ้งกระจายนะ เป็นการลดปัญหาเรื่องแอร์อุดตันนะครับหรือว่า ขนติดเสื้อผ้าฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับอย่างต่อมาก็คือเราจะ ตัดเล็บให้น้องนะครับเพื่อที่จะ ลดความแหลมคมของเล็บน้องนะเห็นไหมเราตัดเล็บได้ลึกถึงไหนเราตัดเฉพาะส่วนปลายก็พอนะครับไม่ต้องให้ลึกถึงส่วนที่เป็นสีชมพูอันนั้นจะเป็นส่วนที่เป็นระบบเลือดแล้วก็ระบบประสาทของน้องนะครับเราตัดเฉพาะส่วนปลายนี่นะ นี่สมมุติว่าตัดเลือดล่ะแล้วเป็นยังไง เลือดออกเราก็ใช้เป็นสำลีนะครับหรือว่า ทิชชู่นะครับอุดปลายเล็บของน้องไว้เพื่อให้เลือดหยุดไหลนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเป็นที่ร้านนะครับเราจะมีผงห้ามเลือดซึ่งเป็นผงสีออกเหลืองๆนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับจะเป็นสีเหลืองเอามาอุดตรงปลายนะครับ แป๊บเดียวเลือดก็จะหยุดไหลนะครับแต่ถ้าเกิดเราตัดเองอยู่ที่บ้านไม่มีผงห้ามเลือดก็ต้องใช้วิธีการอุดนะครับใช้เป็นสำลีก็ได้นะครับอุดปลายส่วนปลายเล็บ เลือดก็จะหยุดไหลนะครับ เราตัดเล็บเพื่อความลดความแหลมคมนะครับไม่ให้ ได้รับอันตรายเวลาที่น้องจิกนะครับ นี่นะ โอเคเท้าหลังกัน นิดเดียวเลย ตัดเล็บกันก่อนเก่งมากครับ <laughs> อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าอยากใช้บริการนะครับอาบน้ำตัดขนควรจะพาน้องมาทำความรู้จักกับพี่ช่างนะครับบ่อยๆน้องจะได้มีความคุ้นชินนะครับน้องก็จะให้ความร่วมมือพี่ช่างก็จะอาบน้ำตัดขนตัดเล็บเช็ดหูน้องง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งขนบริเวณท้องของน้องนะครับเพื่อลดความอับชื้นเวลาที่น้องฉี่หรือว่านอนทับน้ำพวกนี้มันก็จะไม่เก็บความอับชื้นไว้นานนะครับไม่เกิดเป็นกลิ่นอับแล้วก็ไม่เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันด้วยครับ รวมทั้งขนบริเวณก้นของน้องด้วยนะครับที่พี่ช่างจะตัดแต่งให้นะ เราจะใช้เป็น trimmer นะครับมันจะมีเสียงเบานะครับไม่รบกวนแล้วก็ การตัดขนก็จะสะดวกนะครับ จะมีน้ำหนักเบา นี่นะฮะเราตัดขนตรงบริเวณท้องน้อยของน้องนะครับเวลาที่น้องฉี่มันจะได้ไม่เปื้อนตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ พอน้องแมวส่วนใหญ่จะชอบไปนอนในที่ชื้นแฉะพวกนี้มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้นานๆนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นิดเดียวลูก พี่ตั้งตัดขนรอบๆออกให้ด้วยครับ แล้วก็ขนบริเวณก้นนะครับ อันนี้ ช่างจะตัดออกให้เวลาที่น้องอึนะครับ มันจะได้ไม่มีอึติดกับขนรอบๆก้นของน้องนะครับ นิดเดียวลูก โอเค แล้วก็ขนที่อุ้งเท้าของน้องนะครับ แบบนี้ เวลาที่น้องเดินเหยียบน้ำมันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้นานๆ มันจะได้ไม่เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ อันนี้พี่ช่างทำให้ดูหนึ่งเท้าก่อนนะ เหลืออีกสามเท้าเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดทีหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องนะครับ ใช้เป็นสำลีชุบเป็นน้ำยาเช็ดหูนะครับ เช็ดหูให้กับน้องนะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านนะครับ ใช้เป็นก้านคัตเตอร์บัดก็ได้นะครับ เช็ดหูให้น้องโดยการเช็ดภายนอกให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช็ดเข้าไปในช่องหูของน้อง เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องครับ ค่อยๆเช็ดตรงบริเวณรอบๆนอกก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนสำลีก้อนใหม่นะ เพื่อที่จะชุบน้ำยาเช็ดหูให้น้องอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหม มันจะมีสิ่งสกปรกนะครับ ภายในช่องหูของน้องแบบนี้นะครับ เราต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดขี้หูสะสม จะได้ไม่เป็นยีสต์ในช่องหูนะครับ น้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูครับ ไม่ต้องแหย่ลึกมาก แล้วก็ไม่ต้องแหย่แรงนะครับ เดี๋ยวน้องจะเกิดอาการเจ็บหูนะครับ นะครับ เราจะเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดนะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาด้วย ตัดขนให้กับสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนนะครับ แล้วก็ในมูลนิธิต่างๆเราจะอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำกัน พี่ช่างให้ดูนะครับ พี่ช่างตัดแต่งขนบริเวณรอบก้นนะครับ เวลาที่น้องอึมันจะได้ไม่เปื้อนนะครับ แล้วก็รอบๆท้องน้อยของน้องนะครับ เวลาที่น้องฉี่เนี่ยมันจะได้ไม่เปรอะเปื้อนนะครับ ตรงขนบริเวณท้องน้อยของน้องนะ คุณแม่เอาหางออกให้หน่อย นี่นะครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับ หลังจากที่เราตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นแล้วก็แปรงขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับ <laughs> ไม่เคยชอบน้ำเลยลูกนะใจเย็นใจเย็นนี่เออใจเย็นฟังก่อนลูกอาบน้ำให้เสร็จก่อน ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับเราจะบีบนวดนะครับแชมพูระหว่างที่รอแชมพูหมักนะครับ เราก็จะบีบนวดให้น้องไปด้วยนะครับ เพื่อให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นด้วยนะ จะได้ลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับต่อมเหม็นก็จะสร้างสารคัดหลั่งนะครับ ที่มีกลิ่นคาวเราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงก้นของน้องนะครับ เราจะจับหางน้องขึ้นแล้วค่อยๆบีบไล่เอาสารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นออกให้นะครับ เห็นไหมมีน้ำออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ออกแล้วนะไม่ต้องบีบแรงมากนะครับเดี๋ยวน้องจะเจ็บก้น เป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวเราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำนะครับ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับนี่นะฮะโอเคแล้วก็ล้างออกได้เลยครับอย่าลืมนะถ้าใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับติดต่อได้ที่เบอร์ 086 640 4443 ครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปเป่าขนกันครับใจเย็นลูกวันนี้ก่อนไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้นเอ้ยเก่งมากครับ พี่ช่างอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดตัวให้มันหมาดแล้วก็ไปเป่าขนกันสบายตัวไหมครับสบายตัวไหมครับ ใจเย็นใจเย็นเสร็จแล้วนะครับพี่ช่างอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องแมวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งขนท้องเท้าก้นเนี่ยเพื่อจะลดความอับชื้นนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีแล้วรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับไปลูกกลับบ้านได้มาแล้ว